เคยไหมครับเวลาขันน็อตแล้วน็อตร่วงหล่นหายเพราะเราใช้ไขควงที่ไม่มีพลังสนามแม่เหล็กนะครับคลิปนี้วิศวะรีวิวเรามีอุปกรณ์ตัวหนึ่งที่จะมาช่วยบรรเทาแก้ปัญหาอย่างนี้ได้ครับแต่อุปกรณ์ตัวนี้หน้าตาจะเป็นอย่างไรและมันจะใช้งานได้จริงตามที่ผมว่าไปไหมไปรับชมกันเลยครับ อุปกรณ์ที่ว่านั้นก็คือ นี่ครับผมหัวไขควงสนามแม่เหล็กนะครับซึ่งไอ้เจ้าตัวนี้นะฮะ ครับเดี๋ยวผมแกะให้ดูก่อนนะครับ ผมเอาสีฟ้าแล้วกันออกมานะครับ ซึ่งเจ้าตัวนี้ครับหลักการคือมันจะตรงหัวนะครับมันจะมีเป็นแม่เหล็กอยู่นะครับแล้วเราก็คือเอาไอ้ตัวเนี้ยสวมไป ที่ตัวไขควงนะครับแล้วตัวแม่เหล็กเนี้ยมันจะ เป็นสนามแม่เหล็กดูดน็อตสกรูเนี่ยให้อยู่นะครับไม่ให้หลุดร่วงนะครับส่วนการใช้งานเนี่ยจะเป็นอย่างไรนะครับมันจะแก้ปัญหาได้เหมือนที่ผมพูดไหมนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับ อ่าและนี่ก็คือน็อตที่ว่าหลุดร่วงไปต้นคลิปนะครับ นี่ผมก็จะทำการใส่นะครับผม นี่เห็นไหมฮะปุ๊บแล้วก็ ขยับตัวแม่เหล็กขึ้นมานะครับเพื่อจะให้มันดูดอ่าเห็นไหมฮะ คราวนี้น็อตเราก็จะไม่หลุดร่วงแล้วนะครับนี่เห็นไหมนี่ ผมแบบสะบัดแล้วเนี่ย ไม่หลุดเลย อ่ะนี่ครับ จะสังเกตว่า จังหวะที่ผมขันเนี่ยน็อตจะไม่ หลุดร่วงไปเลยนะครับเพราะว่าไอตัว หัวตัวเนี้ยนะครับแม่เหล็กเนี่ยมันช่วยดูดไว้นะครับทำให้ ไขควงหรือหัวไขควงเนี่ยมันไม่สั่นคลอนนะแล้วก็ไม่หลุดร่วงนะครับทำให้การขันเนี่ยมันมีความสะดวกขึ้นนะครับลดโอกาสที่แบบน็อตจะหลุดร่วงหายได้นะครับผมก็ถือว่าใช้ได้นะครับ อ่าต่อมานะครับเราจะมาลอง ขันตรงนี้ดูบ้างนะครับโดยใช้ไอ้นี่ไขควงหัวแฉกนะครับ ผมก็ขันไปครับ นี่หยิบมาปุ๊บแล้วเกิดอะไรขึ้น อ้าวหลุดเห็นไหมฮะ ตากล้องหยิบหน่อย เห็นไหมฮะ ถ้าเราใช้ไขควงที่ไม่มีแม่เหล็กเนี่ยมันก็จะเป็นปัญหานี้นะครับน็อตจะมีโอกาสหลุดร่วงได้นะครับก็ต้องเสียเวลา หยิบหรือต้องมาหานะครับเดี๋ยวเราจะใช้ตัวนี้เป็นตัวช่วยนะครับตัวหัวแม่เหล็กนะครับใส่เข้าไปนะครับ ปุ๊บนี่ เหมือนเดิมครับวิธีการใส่คือก็สวมเข้าไปนะฮะแล้วก็ให้หัวมันโผล่นะครับเพื่อจะขันตัวนี้ได้นะครับปุ๊บนี่เสร็จปุ๊บเราก็ ปรับตัวแม่เหล็กนะฮะให้มันดูดกัน นี่นะฮะคราวนี้มันก็จะช่วยล็อก ไม่ให้น็อตหลุดลงแล้วนะครับเห็นไหมฮะน็อตไม่หลุดเลย อ่านี่ครับผม นี่ก็ถือว่าช่วยได้และใช้ได้นะครับ อ่าเราก็ลองใช้ไขควงมือไปแล้วนะครับต่อไปเราจะลองนี่ครับมาใส่กับ สว่านไขควงไฟฟ้าดูบ้างนะครับปุ๊บนี่ อ่าพอรู้สึกว่ามันออกมาสุดนะครับก็เอานี่ดันนิดนึงฮะเพื่อให้แม่เหล็กมันดูดนะครับ อ่านี่ครับ นี่ เดี๋ยวเราก็จะขันเข้านะครับ ถือว่าใช้ได้นะครับนี่สำหรับไขควง สว่านไฟฟ้านะครับ อ่าเดี๋ยว ผมจะมาลองขันตรงท่อดูนะครับโดยใช้ตัวประแจตัวนี้นะฮะขันออกนะครับอ่าผมก็จะเอานี่สวมเข้าไปนะครับ นี่สวมให้ปลายโผล่เลยนะครับเพื่อจะมีพื้นที่ในการ ขันนะครับนี่ นี่ครับจะสังเกตเห็นว่า มันจะมีแม่เหล็กนะฮะ แล้วมันจะดูดกันนะครับ อ่านี่ฮะ อ่านี่ครับนี่ เป็นไง ตัวนี้ก็ถือว่านี่ครับช่วยได้นะฮะเวลาขันนะครับ อ่าเดี๋ยว เรามาดูกันนะครับว่าไอตัวห่วงแม่เหล็กเนี่ยมันมีแรงดูดมหาศาลไหมนะครับอันดับแรกเลยคือในเซตเนี่ยเขาจะมีให้สามชิ้นนะครับผมจะเอามันมาใกล้ๆกันนะครับ นี่ อันนี้คือมันดูดติดกันเลยนะฮะแรงดูดประมาณนี้แต่เดี๋ยวต่อไปนะครับเราจะมาลองดูดกับตัวน็อตอะไรที่มันใหญ่ๆนะครับ นี่เลย ใหญ่มากนะครับนี่ฝ่ามือผมเนี่ย ตรงกลางใหญ่หนาหนักนะครับ ดูกันว่า หัวแม่เหล็กเนี่ยจะดูดไหวหรือเปล่า เอาเรื่องอยู่นะแรงดูด อ่ะเดี๋ยวมาลองตัวนี้บ้าง อ๋อ โหแน่นเลย อ่ะเดี๋ยวต่อไปนะครับ มาลองไอ้นี่เลย ดูดขาฉิ่ง ขึ้นมานะครับ จะดูดขาฉิ่งตัวหนักๆได้ไหม เอ้ย หูหนัก เอาเรื่องนะแรงดูด อ่ะตัวนี้บ้าง เยอะ เอ้ย นะครับก็จะประมาณนี้นะฮะกับแรงดูด ขาฉิง ก็ถือว่าแรงดูดมหาศาลนะนะครับเพราะว่าใช้จริงอ่ะเราคงใช้แต่กับน็อตเล็กๆนะครับอันนี้คือแบบ test กันให้ดู over เฉยนะครับแต่ก็นี่ใช้ได้นะครับผม อ่าเรามาฟังสรุปกันเลยนะครับสำหรับเจ้าอุปกรณ์ตัวนี้เนาะก็จะเห็นว่าสามารถใช้งานและแก้ปัญหาได้จริงนะครับทำให้มาแก้ปัญหาในส่วนของเวลาเราขันเนี่ยโดยปกติถ้าเราใช้ไขควงที่ไม่มีพลังสนามแม่เหล็กนะครับแน่นอนครับเวลาขันไปเนี่ยน็อตก็จะมีปัญหาคืออาจจะเกิดการหลุดร่วงหล่นหายเลยนะครับทำให้เราต้องมาเสียเวลาในการหาน็อตที่หายไปหรือต้องมาคอยหยิบน็อตที่ร่วงไปนะครับซึ่งตัวเนี้ยมันมาแก้ปัญหาแล้วนะครับเพราะว่าตัวเนี้ยมันจะเป็นตัวเหมือนหัวสวมไปนะครับแล้วมันจะมีสนามแม่เหล็กนะฮะตรงปลายหัวของอุปกรณ์ตัวนี้นะครับซึ่งมันจะช่วยในการดูดยึดเกาะน็อตสกรูที่เราทำการขันอยู่นะครับแต่ไอตัวเนี้ยมันก็ดูดได้เฉพาะที่เป็นเหล็กนะถ้าเป็นสแตนเลสเนี่ยก็อาจจะดูดไม่ติดหรือดูดไม่ติดนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็อาจจะมีข้อจำกัดนะครับเพราะว่ามันเป็นหัวสวมนะครับอ่ะเดี๋ยวแกะให้ดูอีกรอบหนึ่ง ซึ่งไอหัวสวมเนี่ยตรงกลางเนี่ยก็ ถ้าเราใช้กับตัวไขควง ด้ามที่มันที่มันหนากว่านี้นะครับ แน่นอนครับมันอาจจะใส่ตัวนี้ไม่ได้ครับฉะนั้นการใช้งานเนี่ยก็ต้องรู้ด้วยว่าไอตัวเนี้ยที่เราซื้อมาเนี่ยมันใส่กับตัวไขควงด้ามไขควงของเราได้ด้วยหรือเปล่านะครับผมก็ต้อง ดูด้วยนะครับก่อนซื้อนะนะครับผมแต่คืออย่างที่เห็นครับโดยรวมคือใช้งานและแก้ปัญหาได้ตามที่บอกไปเลยนะครับหากคลิปนี้ทางเราวิศวะรีวิวรีวิวสินค้าผิดพลาดประการใดนะครับก็ต้องกราบขออภัยไว้ด้วยนะครับ และถ้าหากใครมีข้อแนะนำเนี่ยอยากจะแนะนำให้เรารีวิวสินค้าเชิงช่างหรืออยากจะติชมคอมเมนต์เราอะไรเข้ามานะครับ ก็สามารถที่จะคอมเมนต์กันเข้ามาใต้คลิปได้นะครับผมขอฝากไว้ด้วยนะครับก่อนจากกันไปขอฝากสโลแกนไว้เช่นเคยนะครับผม Best Conveyor Center สินค้าโรงงานแนะนำโดยวิศวกรขอบพระคุณที่รับชมครับผม